สวัสดีค่ะ พบกับวิเคราะห์ข่าวเช้าเศรษฐกิจโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทย ประจำวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ช่วงนี้ความสนใจของตลาดเนี่ยมีเรื่องมีประเด็นค่อนข้างหลากหลายนะคะ ทั้งความกังวลเกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายทางการเงินของเฟดนะคะ ที่ตอนนี้หลายฝ่ายก็มองว่าเฟดอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง สี่ ครั้งในปีนี้นะคะ รวมถึง ตัวความกังวลตรงนี้เนี่ยมันก็ไปกดดันหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ให้ถูกแรงเทขายออกมาค่อนข้างเยอะ รวมถึงเมื่อคืนนี้เนี่ยตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ แปด ปีด้วยค่ะ อีกทั้งก็ยังมีประเด็นในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนที่ทยอยประกาศออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ตลาดเนี่ยเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนตามปัจจัยหลักต่างๆที่ตอนนี้ตลาดเผชิญอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตลาดหุ้นในโซนเอเชียกันก่อนค่ะ ก็ฝั่งตลาดหุ้นญี่ปุ่นเมื่อวานนะคะ ปิดลดลงไป ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดัชนีอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด จุดค่ะ ก็จริงๆก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับดาวโจนส์ฟิวเจอร์เมื่อวานนี้นะคะ ในช่วงระหว่างที่ญี่ปุ่นเทรดอยู่เนี่ยก็ปรับตัวลดลงค่ะ รวมถึงญี่ปุ่นเนี่ยก็กังวลเกี่ยวกับตัวยอดติดเชื้อผู้โควิด โควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นที่ปรับสูงขึ้นด้วยนะคะโดยทางเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีการออกมาเปิดเผยว่าทางจังหวัดโอซาก้าในจังหวัดโอซาก้าทางตะวันตกของญี่ปุ่นเนี่ยคาดว่าจะพบผู้ติดเชื้อประมาณ หกพัน รายในวันที่ สิบแปด มกราคม ก็คือเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ แล้วก็ พื้นที่ต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโอมิครอนค่อนข้างรุนแรงนะคะทำให้ยอดติดเชื้อทั้งประเทศเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นเช่นกันทำให้ทางกรุงโตเกียวและจังหวัดอื่นๆเนี่ยตอนนี้ได้มีการขอให้รัฐบาลกลางนะคะออกมาตรการฉุกเฉินกึ่งฉุกเฉินในจังหวัดของตนค่ะซึ่งก็อาจจะทำให้ถ้าเกิดมีมาตรการกึ่งฉุกเฉินออกมาเนี่ยก็จะทำให้พวกร้านอาหารต่างๆเนี่ยลดเวลาทำการแล้วก็สั่งงดให้บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้นะคะซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกำลังมีการพิจารณากันอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะเพราะว่าทาง รัฐมนตรีของญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ระบุว่าไวรัสโอมิครอนเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากสายพันธุ์เดิมนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการรับมือแล้วก็มาตรการเนี่ยก็ต้องมีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็ต้องปรับปรุงให้เหมาะสมกับไวรัสด้วยค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีผลการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นออกมานะคะก็ทาง บี โอ เจ เนี่ยก็มีมติคงนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายพิเศษในการประชุมเมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามคาดการณ์นะคะแล้วก็มีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมถึงคงเป้าหมายผลอัตราอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สิบ ปีไว้ที่ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะก็วัตถุประสงค์เนี่ยก็ต้องการให้ต้นทุนการกู้ยืมอยู่ในระดับต่ำนะคะก็ช่วยเหลือภาคบริษัทเอกชนแล้วก็ภาคครัวเรือนค่ะนอกจากจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยแล้วเนี่ยก็เมื่อวานนี้มีการเปิดเผยตัวแนวโน้มเศรษฐกิจออกมาด้วยนะคะก็ทาง บี โอ เจ ได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากระดับเดิมที่มองไว้ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเนื่องจากหลักๆก็มาจากราคาพลังงานแล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ แล้วก็มีการปรับเพิ่มแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นสู่ระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากระดับเดิมที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะก็ทาง บี โอ เจ เนี่ยก็มองว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าเป็นเหมือนหลักฐานที่พิสูจน์ว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยเริ่มลดน้อยลงนะคะเราจะเห็นว่าทิศทางการดำเนินนโยบายหรือว่าแนวทางของทาง บี โอ เจ เนี่ยค่อนข้างแตกต่างไปจากทางฝั่งสหรัฐที่ตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็กังวลว่าจะมีแนวโน้มคุมเข้มนโยบายการเงินที่มากขึ้นนะคะขณะที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อวานนี้ผลประชุมก็ออกมาค่อนข้างชัดเจนว่ายังคงมีทิศทางผ่อนคลายนโยบายการเงินตามเดิมค่ะแม้ว่าจะมีการปรับคาดการเงินเฟ้อนะคะแต่ถึงแม้ว่าจะปรับแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงเป้าหมายของ บี โอ เจ ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งประธานทาง บี โอ เจ ก็ออกมาพูดชัดเจนนะคะว่าการพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็มองว่าจะเป็นสถานการณ์ ชั่วคราวเท่านั้น แล้วก็ในภาพรวมเนี่ยยังจะคงนโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อเนื่องไปนะคะ จนกว่าจะเห็นค่าจ้างและราคาเนี่ยขยายตัวอย่างยั่งยืนค่ะ เราก็อาจจะเห็นทิศทางการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางหลักที่มีทิศทางแตกต่างกันนะคะ ซึ่งก็จะมีผลต่อตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรวมถึงตลาดหุ้นด้วยค่ะ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ ในฝั่งของตลาดหุ้นจีนเมื่อวานนี้บวกไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า จุดนะคะ ปัจจัยหนุนหลักๆมาจากหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็หุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคที่ปรับเพิ่มขึ้นค่ะ หลังวันก่อนนี้ที่เรารายงานข่าวกันไปนะคะ ว่าธนาคารกลางจีนได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงค่ะ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยก็มองว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในครั้งนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคให้แข็งแกร่งขึ้นนะคะ แล้วก็กระตุ้นในฝั่งของการเติบโตด้านสินเชื่อด้วยค่ะ แล้วก็มันก็จะไปช่วยสนับสนุนภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ ขณะที่ตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะ เมื่อวานนี้ปรับลงไปลบ ลบ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดัชนีอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง จุดค่ะ ก็มีแรงเทขายทำกำไรออกมานะคะ หลังวันก่อนหน้าเนี่ยตัวหางเส็งปิดในแดนบวกที่มีการขานรับที่ตัวธนาคารกลางจีนปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงค่ะ ด้านตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนะคะ ปรับตัวลงไป สิบหกจุดหก จุดนะคะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ ลบ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ตอนนี้ดัชนีอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานค่อนข้างคึกคักค่ะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทค่ะ โดยเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติเป็นผู้ขายสุทธิไป สองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาทนะคะ แต่ว่านักลงทุนเนี่ยได้เข้าไปซื้อตัวตลาดพันธบัตร นักลงทุนต่างชาติเนี่ยได้เข้าไปซื้อตัวพันธบัตรโดยซื้อสุทธิในตลาดพันธบัตรเมื่อวานนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ เมื่อวานนี้เราก็เลยเห็นตัวค่าเงินบาทเนี่ยค่าขึ้นมานะคะ ส่วนตลาดหุ้นเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวร่วงลงค่อนข้างแรงก็กังวลในเรื่องของตัวบอนด์ยิลด์ของสหรัฐที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยหลายฝ่ายก็กังวลว่าทางสหรัฐเนี่ยอาจจะมีการดำเนินนโยบายการเงินตึงตัวเนี่ยเร็วและแรงกว่าคาดนะคะ ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยหลายๆหลายๆตลาดเนี่ยค่อนข้างผันผวนไปเมื่อวานนี้ค่ะ ด้านฝั่งตลาดหุ้นตะวันตกนะคะ ทางยุโรปแล้วก็สหรัฐเมื่อวานนี้เนี่ยตัวตลาดหุ้นปรับตัวลงลงค่อนข้างเยอะนะคะ หลักๆมาจากแรงขายในหุ้นกลุ่มเทคเทคโนโลยีนะคะ โดยเมื่อวานนี้เนี่ยตัวสต็อกยุโรป หกร้อย นะคะ ลงไป ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์นะคะ โดยดัชนีปิดที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า จุดค่ะ ก็อย่างที่เรากล่าวกันไปนะคะว่าหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยเป็นตัวฉุดตลาดเมื่อวานนี้นะคะ โดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของยุโรปเมื่อวานนี้เนี่ยร่วงไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรประเภท สอง ปีเนี่ยปรับตัวเหนือระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งเวลาที่ตัว yield หรือว่าตัวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะไปส่งผลกระทบต่อหุ้นในกลุ่มพวก growth stock อย่าง tech หุ้นกลุ่ม tech นะคะ เพราะมันจะไป ไปส่งผลกระทบต่อผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนของกลุ่มเทคโนโลยีในอนาคตนะคะ แต่ว่าในหุ้นกลุ่มฝั่งน้ำมันเนี่ยเมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็สวนทางกับหุ้นตัวอื่นในตลาดนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยตัวราคาน้ำมันดิบเนี่ยพุ่งขึ้นสู่สู่ระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีค่ะ เนื่องจากว่ามีความไม่สงบทางการเมืองในตะวันออกกลาง รวมเนี่ยก็ไปทำให้อยู่ก็ไม่ได้ไปช่วยหนุนตัวตลาดหุ้นยุโรปเมื่อคืนนี้นะคะ ตัวยุโรปก็ยังคงปิดลดลงไปอยู่ดีค่ะ ซึ่งภาพรวมเนี่ยตอนนี้ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็เผชิญแรงกดดันหลายๆเรื่องนะคะ จากความกังวลจากยิวที่เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ความตึงเครียดทางการเมืองต่างๆ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนักลงทุนก็ติดตามตัวผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสที่ สี่ เพื่อประเมินผลกระทบจากตัวไวรัสโควิด สิบเก้า ทางโอมิตัวโอมิครอนด้วยนะคะ รวมถึงปัญหาด้านห่วงโซ่อุปทานว่าจะมีผลผลต่อผลประกอบการของบริษัท ยุโรปอย่างไรบ้างค่ะ ในฝั่งหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้นะคะ ก็ร่วงลงไปทั้ง สาม ตลาดเลยค่ะ โดย NASDAQ เนี่ยร่วงลงไปหนักที่สุดนะคะ โดยลดลงไป สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย จุดนะคะ ดาวโจนส์ร่วงลงไป หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบแปด จุดค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลงไป หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีปิดที่ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดค่ะ ก็หลักๆเนี่ยหุ้นกลุ่มธนาคารก็ดิ่งลงอย่างหนักด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีการเปิดเผยผลประกอบการของธนาคารแห่งหนึ่งในสหรัฐที่ออกมาน้อยกว่าคาด แล้วก็กำไรลดลงนะคะ ในไตรมาสที่ สี่ ปีที่แล้วค่ะ ขณะที่หุ้นกลุ่มเติบโตหรือว่า growth stock อย่างหุ้นกลุ่มเทคนะคะ ที่มีความอ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ถูกกดดันอย่างหนักค่ะ หลังตัว ยิวพันธบัตรอายุ สิบ ปีเนี่ยพุ่งขึ้นแต่ระดับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งระดับนี้เนี่ยเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ สอง ปีค่ะ หลักๆก็มาจากกระแสการคาดการณ์ที่ว่าเฟดเนี่ยอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนี้เลย แล้วก็จำนวนครั้งในการปรับขึ้นเนี่ยอาจจะมากกว่าที่นักลงทุนแล้วก็ตลาดคาดการณ์เอาไว้แต่แรกนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบรรดาผู้จัดการกองทุนได้ปรับลดน้ำหนักความน่าลงทุนของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนะคะสู่ลงสู่ระดับต่ำสุดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เลยค่ะ ซึ่ง ผู้จัดการกองทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขามีผลสำรวจออกมานะคะ โดยเขามองว่าตอนนี้เนี่ยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของสหรัฐเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะฟองสบู่แล้วค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองนะคะ ก็คือหลายฝ่ายอาจจะมองในเรื่องนี้แตกต่างกันไป ซึ่งก็ต้องรอรอดูกันต่อไปต่อเนื่องค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้มีข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐประกาศออกมาเล็กน้อยนะคะ ก็ทางเฟดสาขานิวยอร์กระบุว่าดัชนีการภาคดัชนีภาคการผลิตเนี่ยร่วงลงสู่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ในเดือนมกราคมนะคะ ลดลง ศูนย์จุดเจ็ด ในเดือนมกราคมนะคะ จากระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้า ในเดือนธันวาคม ก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ค่ะ โดยดัชนีที่ปรับตัวลงเนี่ยติดลบเนี่ยส่งสัญญาณว่าการเติบโตของภาคการผลิตเนี่ยอาจจะเริ่มชะลอตัวลงนะคะ หลังจากที่ขยายตัวต่อเนื่องมานาน สิบแปด เดือนค่ะ ก็มีข้อสังเกตเกี่ยวกับตัวดัชนี วิกซ์ Index กับดัชนี Move Index นะคะ ก็ตัว W ตัว วิกซ์ Index เนี่ยมันเป็นดัชนีที่บ่งชี้ถึงความผันผวนในตลาดหุ้นค่ะ ส่วนดัชนี Move Index เนี่ยเป็นดัชนีที่วัดความผันผวนของตลาดพันธบัตรค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยตัว วิกซ์ Index กับตัว Move Index เนี่ยจะเคลื่อนไหวค่อนข้างใกล้ๆกันนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ปีก่อนเนี่ยตัว Move Index เนี่ยปรับตัวหรือว่าเคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่สูงกว่าตัว วิกซ์ Index นะคะ ซึ่งมันบอกถึงสอง สองดัชนีเนี่ยบอกบอกถึงความผันผวนหรือความกลัวความเสี่ยงของนักลงทุนในตลาดการลงทุนนะคะ ซึ่งล่าสุดล่าสุดเนี่ยตัว Move Index กับตัว วิกซ์ Index เนี่ยแกปเริ่มห่างกันขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วล่าสุดเนี่ยก็ เหมือนเหมือนมี แกปที่ห่างที่สุดในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยที่ต้องจับตามองค่ะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาสินทรัพย์ตัวหนึ่งหุ้นเนี่ย หุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นบอนด์เนี่ยก็อาจจะนักลงทุนเวลานักลงทุนเข้าซื้อหุ้นเนี่ยอาจจะขายบอนด์นะคะ แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเวลาขายหุ้นก็เหมือนขายบอนด์ไปด้วยนะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยที่ต้องจับตามองค่ะ เพราะมันก็มีผลต่อ ต่อตัว asset allocation ต่างๆนะคะ อย่างที่เราตอนนี้ตลาดก็ shift ความความสนใจมาที่เรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดค่อนข้างมากด้วย ก็ปัจจัยนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตามดูต่อไปค่ะ ด้านตลาดทองคำเมื่อวานนี้นะคะ ตัวสัญญาตลาดสัญญาทองคำในตลาดโคเม็กซ์ที่ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ลดลงไป ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ หลักๆเนี่ยก็ได้รับปัจจัยกดดันจากการแข็งค่าของดอลลาร์นะคะ แล้วก็การพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลค่ะ โดย Dollar Index เมื่อวานนี้เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไป ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดสองเก้าหก เมื่อคืนเมื่อวานนี้ค่ะ ด้านราคาน้ำมันนะคะ เมื่อวานเมื่อวานนี้น้ำมันเป็นสินทรัพย์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ โดย ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยบวกไป หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสี่สาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ตัว Brent ที่ส่งมอบเดือนมีนาคมเนี่ยก็บวกไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ก็ปัจจัยที่เข้ามาหนุนตัวราคาน้ำมันเมื่อวานนี้เนี่ยหลักๆมาจากฝั่ง supply เป็นหลักนะคะ ก็ตัว มีรายงานว่ากลุ่มกบฏฮูตีได้ก่อเหตุโจมตีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี นะคะ ก็เลยทำให้กังวลว่าสถานการณ์ดังในตะวันออกกลางเนี่ยจะทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ แล้วอาจจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันได้ค่ะ ซึ่ง ยู เอ อี เนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับสามในกลุ่ม โอเปก นะคะ แล้วก็ ทาง ยู เอ ยู เอ อี เนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับแปดของโลก ถ้าเกิดว่ามีปัญหาหรือว่ามีความรุนแรงต่างๆเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อ supply ในฝั่งน้ำมันนะคะ ก็ปัจจัยนั้นเหล่านี้เนี่ยก็ช่วยหนุนให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยปิดที่ระดับสูงสุดในรอบเจ็ดปีไปเมื่อคืนนี้ได้ค่ะ แล้วก็วันนี้นักลงทุนจับตาตัวการเปิดเผยสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์จากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐหรือว่า อี ไอ เอ นะคะ ซึ่งก็ต้องรอดูไปว่าฝั่ง supply ของราคาน้ำมันในตอนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ต่อมาเป็นประเด็นข่าวที่น่าสนใจนะคะ ก็เมื่อวานนี้มีรายงานออกมาจากทาง ผลวิจัยจากทางอิสราเอลนะคะ ว่าตัววัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สี่เนี่ย ป้องกันตัวโอมิครอนไม่ได้นะคะ แต่ว่าข่าวดีเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าจะป้องกันการติดเชื้อได้เพียงบางส่วนเท่านั้นเนี่ยแต่เขาก็มองว่า คนที่ได้รับการทดลองเนี่ยมีอาการป่วยเพียงเล็กน้อย แล้วก็บางคนไม่มีอาการใดๆด้วยนะคะ ก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะป้องกันได้ไม่ครบเนี่ยแต่ว่ามันก็บ่งบ่งชี้ว่าตัวนี้เนี่ยช่วยป้องกันอาการเจ็บแล้วก็การเข้า โรงพยาบาลได้นะคะ ในฝั่งของไทยเนี่ยก็ที่กระทรวงสาธารณสุขเมื่อวานนี้ก็มีการออกมานะคะว่าในการประชุมสบควันที่ ยี่สิบ มกราคมหรือวันพรุ่งนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะมีการเสนอนะคะปรับสีจังหวัดให้ลดลงพร้อมผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นค่ะแล้วก็อาจจะมีเสนอให้การดำเนินงานการให้การดำเนินการการเปิดรับนักท่องเที่ยวในระบบ Test and Go เนี่ยกลับมาค่ะเพราะว่าเขาก็มองว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยไม่ได้พุ่งสูงขึ้นตามฉากทัศน์ที่ที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขได้ประเมินไว้นะคะก็เหมือนสถานการณ์เนี่ยดีกว่าที่คาดการเอาไว้ค่ะซึ่งก็ต้องรอดูก่อนนะคะเพราะว่าหลักเกณฑ์และประเทศต่างๆเนี่ยจะได้รับอนุญาตที่แตกต่างกันไปก็ดูตามสถานการณ์กันไปค่ะ แล้วก็อาจจะมีการเสนอเพิ่มจังหวัดแซนด์บ็อกซ์ต่างๆเข้ามาเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ต้องรอดูติดตามการประชุมในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับในเรื่องนี้นะคะ ในฝั่งของค่าครองชีพค่ะก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้หลายฝ่ายจับตามองแล้วก็ถูกพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะคะก็การที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้เนี่ยในที่ประชุมก็มีการเสนอโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็เหมือนเป็นโครงการลดราคาสินค้าของกระทรวงพาณิชย์ค่ะโดยมีวงเงินงบประมาณเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะซึ่งครม.ก็ได้รับอ่าได้ให้ความเห็นชอบเรียบร้อยค่ะแล้วก็จะมีการเปิดจุดจำหน่ายสินค้าราคาถูกที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภคนะคะอย่างพวกเนื้อหมูเนื้อไก่น้ำมันพืชต่างๆค่ะซึ่งก็ ก็รอติดตามกันได้นะคะ แล้วก็มีอัปเดตในเรื่องของคนละครึ่งเล็กน้อยค่ะก็เมื่อวานนี้ตัวคนละครึ่งเนี่ยยังไม่ได้เข้าครม.นะคะโดยโดยทางตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างสำนักงานสภาพัฒน์ หรือสสช.เนี่ยกำลังพิจารณาเรื่องการใช้วงเงินก่อนค่ะโดยโครงการดังกล่าวเนี่ยคาดว่าจะต้องใช้เงินกู้ภายใต้พรกเงินกู้ เงินกู้เพื่อฟื้นฟูและเยียวยาเศรษฐกิจตรง ห้าแสนล้านบาทนะคะก็ต้องให้สสช.เนี่ยเห็นชอบก่อนถึงจะนำเข้าครม.ได้นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็โดยโดยภาพรวมเนี่ยก็มองว่าจะมีการเลื่อนมาให้ยืนยันตัวตนในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วก็เริ่มใช้วงเงินได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เลยนะคะก็เหมือนเลื่อนเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะแล้วก็หลายฝ่ายมองว่าอาจจะมีการเร่งเพิ่มเม็ดเงินในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยค่ะแล้วก็จะมีเพิ่มระยะเวลาการใช้ของโครงการเพื่อช่วยลดค่าครองชีพแก่ประชาชนในภาวะสินค้าราคาแพงแบบนี้ด้วยนะคะซึ่งก็ ต้องรอดูการประกาศแล้วก็การนำเข้าเรื่องนี้นำเข้าครม.ต่อไปนะคะ ก็เมื่อวานนี้มีเกี่ยวกับที่คอรมออนุมัติเพิ่มเติมอีกเรื่องนึงนะคะ ก็เป็นการอนุมัติวีซ่าระยะยาว สิบ ปี เพื่อหนุนให้กลุ่มคนที่รายได้สูง เข้ามาอาศัยแล้วก็ทำงานในไทยมากขึ้นค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยประกอบไปด้วย สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็อย่างเช่นกลุ่มประชากรผู้มีความมั่งคั่งสูง กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศนะคะ กลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย แล้วก็กลุ่มผู้เชี่ยวชาญพิเศษค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เหมือนเข้ามาช่วยเป็นสร้างรายได้ รวมถึงอาจจะ เป็นการเรียนรู้โน้ตฮาวต่างๆจากจากต่างประเทศด้วยนะคะ ซึ่งก็ต้องรอติดตามในเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ทางอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยได้มีการเปิดเผยในการแถลงแผนผลักดันการส่งออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะว่าแม้อัตราการขยายตัวของการส่งออกในปีนี้เนี่ยอาจจะชะลอตัวลงจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยแต่ในภาพรวมก็มองว่าการส่งออกในปีนี้เนี่ยยังจะเป็นบวกได้ในระดับ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าการส่งออกเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเก้าแปด ถึง เก้าจุดศูนย์เจ็ด ล้านล้านบาทค่ะ ก็ ปัจจัยสนับสนุนก็มาจากเรื่องแรกนะคะ ก็เศรษฐกิจคู่ค้าเนี่ยมีทิศทางที่ค่อนข้างขยายตัวค่ะ โดยมองว่าโอมิครอนเนี่ยจะจำกัดอยู่ในช่วงครึ่งปีแรกเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะฟื้นตัวในระยะต่อไปค่ะ ขณะที่ราคาน้ำมันที่ทรงตัวอยู่ในระดับสูงเนี่ยก็จะช่วยส่งผลดีต่อการส่งออกสินค้าเกี่ยวกับน้ำมันด้วย ขณะที่การเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ ก็จะทำให้การเจรจาออนไลน์เนี่ยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ อย่างที่เพิ่งมีผลบังคับใช้ไปในเมื่อในเมื่อในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยตัว อาร์ เซ อี พี เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยสนับสนุนการส่งออก แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการมีแผนเร่งที่จะทำมินิ เอฟ ที เอ กับเมืองใหม่ๆมากขึ้นนะคะ ที่มีศักยภาพก็ปัจจัยทั้งหมดนี้เนี่ยก็เลยมองว่าการส่งออกในปีนี้ก็จะเติบโตได้ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็สำหรับประเด็นติดตามที่ต้องติดตามกันในวันนี้นะคะ ก็จะมีเงินเฟ้อของทางฝั่งอังกฤษค่ะ แล้วก็มีตัวเลขบ้านของสหรัฐรวมถึงสถานการณ์โอมิครอนที่ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ และนั่นก็คือทั้งหมดของประเด็นข่าวเศรษฐกิจที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามวิเคราะห์ข่าวเช้าเศรษฐกิจกับเราได้ สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ทั้ง Facebook Live Clubhouse แล้วก็ YouTube ของ KResearch Center หรือว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงครึ่งนะคะ สำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ